กราบสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้ครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวละคร ที่เป็นสายตีบอสทุกคนต้องมีเลยครับ เป็นตัวละครพื้นฐานนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Beast King นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครระดับ SR นะครับ ที่สามารถทำ damage บอสเนี่ยได้โหดมากๆเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัพขึ้น 5 ดาวกันเลยนะครับผม นี่ก็ตอนนี้ก็เป็น ตัวละคร 7 ดาวด้วยนะครับ แล้วก็กำลังจะอัพขึ้น 5 ดาว เพราะงั้นเนี่ยก็จะเป็น max แล้วนะครับ skill ก็จะได้อัปเกรดเพิ่มมานะครับ ก็จะได้ยอด skill passive up level นะครับ ก็จะทำให้ไล่โจมตีนะครับ แรงขึ้นนะครับ เป็น 110% นะครับ จากความแรงอันเดิมนะครับ เป็น 100% นะครับ แรงขึ้นอีก 10% ต่อครั้งนะครับ เราจะมาลองดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ นี่ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ มาครับ เดี๋ยว ลองกับ บอสเนี่ยครับ ผมเก็บท้าสู้กิลไว้นะครับ เดี๋ยวมาลองกัน มาพร้อมแล้วเรามาอัพขึ้นไปด้วยกันเลยนะครับผม พร้อมแล้วครับ ใช้ เศษอัพเนี่ยครับ ทั้งหมด 600 อันนะครับ แล้วก็เศษสีม่วงอีก 99 พร้อมแล้วนะครับ กดนะครับ ชุ่มมาแล้วครับ เป็น 5 ดาวม่วงเรียบร้อยนะครับ โอ้โห เยี่ยมกระหายโลหิต เพิ่มความแข็งแกร่ง ครับ ตอนนี้ก็เป็น สีม่วง 5 ดาวนะครับ แล้วก็ 7 ดาวนะครับ ซึ่งเป็นขั้นสุดยอดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวละคร SR นะครับ เรามาลองดูเลยความแรงมันเพิ่มขนาดไหนครับ เราไปท้าสู้กิวกัน นี่ครับ ก็ไปเช็ค เจ้าโบรอสกันนะครับผม วันนี้ผมแทบไม่ได้ตีเลยนะ เพราะว่าเก็บไว้สำหรับทดสอบนะครับ damage ครั้งแรกเนี่ยปกติ ต่อ turn นะก็คือ 333 ล้านนะครับผม เรามาลองตีกันนะครับ ด้วย damage ทีมรวมพลังรวม 9,600,000 นะครับ ลองดูครับว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ มา เริ่มกันเลย นี่จะเล่นแบบไม่เร่งนะครับ ตอนแรกครับก็ นี่นะครับ ผมเล่นเซตนี้ ส่วนมากก็ ทำเหมือนเมื่อเช้านะครับ ก็คือปล่อยอย่างนี้ครับ auto แล้วก็ skip ไปนะครับผม ทีนี้ลองเปิดแบบว่าถ้าสมมติว่าปล่อยให้มันตีเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดร.จีนัสตีครับ โบรอสมาครับ ulti เข้าไปแล้วครับพึบ พลังลดไปครับผม จักรพรรดิเด็กตีให้ติดบทขยี้นะครับผม เมื่อ critical ก็ได้ ปอนพลังงานเพิ่มไม่ใช่นี่ไม่ใช่คอมัน อันนี้เป็นคอซอมบี้นะครับผมไม่เกี่ยวนะ คือการที่จักรพรรดิเด็กโจมตีก็จะทำให้ ตัวที่อยู่รอบข้างนะครับติดกระหน่ำนั่นเองนะครับ โจมตีไป ปึ๊บ นะครับ แต่รอบนี้นะครับเกริวกันซุปไม่ตายนะครับผม หน้ากากหวานต้อง อะไรไง บังคับให้เปลี่ยนตัวตีหรือเปล่าโอ้ไม่ทันแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับใช้เซตตามนี้ เพราะตอนเช้าผมกด skip ไว้นะครับ มา อันนี้ไม่ติดกระดูกแดงด้วยนะครับผม ยังไงครับ มาจากพรรดิเด็กตี นะครับหน้ากากหวาน หน้ากากหวานเข้าไปอัดรอบนี้เมลชาการ์ดน่าจะตายแล้วครับผม ชึกเอาไม่ตายอีกนะครับผม ไม่ตีติดกระดูกแดงด้วยโอ้โห เละเทะ มาลองดูว่าอย่างนี้จะได้เท่าไหร่ คุบ มาครับผม โหนี่ขนาดไม่ได้จัดทีมนะครับก็ damage เพิ่มขึ้นมานะครับประมาณ20ล้านเลยนะครับผม โอ้ไม่ธรรมดา นะ ก็ โอเคอยู่นะครับก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมา20ล้านต่อ turn นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าสมมติว่าเรามีตัวละครยุงแดงเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนเซิร์ฟไต้หวันนะครับที่ผมตีก็คือ damage 90% นะฮะจะเป็นของยุงแดงนะครับแล้วส่วน damage อีกประมาณ 10% ก็จะเป็นของตัวบิดคิงแล้วก็ตัวอื่นอย่างเช่นโบลอสหรือไม่ก็ G4 นะครับที่ยังพอมี damage ที่จะมาทัดเทียมได้นะครับ บิดคิงเนี่ย ก็จะมีตัวพวกนี้นะแล้วก็จะมา แบบโหดๆอีกทีนะก็จะมาตอนที่เจ้าโซนิกเข้ามาครับโซนิก ร่าง SSR ร่างใหม่นะเข้ามา นั้นก็จะทำให้ damage บอสนะครับพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ รีวิวบิตคิงนะครับจบเดี๋ยวลอง ตีอะไรดีอะมัน max แล้วนะครับก็ damage รวมตอนนี้ก็ damage พลังโจมตีนะครับ 530,000 นะครับแล้วก็เลือด 1.7 ล้านนะครับผม พลังรวม 2.5 ล้านนะครับผม ไม่มากไม่มายนะครับ แต่ว่าเป็น 5 ดาวม่วงแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเอามาใช้งานได้ดีนะครับสำหรับ การต่อสู้แบบนี้นะฮะ เน้นสาย PVE สู้ผ่านด่านต่างๆนะครับผม แล้วก็คลิปที่ผ่านมานะผมได้ทำแนะนำ วิธีการดวล ฮีโร่ปีศาจนะครับ แล้วก็ฝึกฝนขั้นพิเศษและวิจัยจีนแล้วก็ขอฝึกฝนไปเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คดูนะครับ ในลิงก์ที่ทิ้งไว้ด้านบนได้นะครับผม ก็เน้นนี่ครับ โชว์บิทคิงมีอะไรบ้างนะครับ ก็ เป็นอุปกรณ์นะครับ 5 ดาวนะครับ max เลย แล้วก็เซตนะครับ ยังเป็น เซตไล่โจมตีอยู่นะครับ ผมมองว่าถ้าใส่เซตมาเฟียนะครับ การไล่โจมตีเนี่ยมันได้ โบนัส 35% นะครับของ พลังโจมตีเนี่ยฝ่ายที่เคลื่อนไหวนะครับ มัน ให้ damage ที่ดีกว่านะครับ ถ้ามีเป็นเซตก็ใส่เป็นเซตนะครับผม เซตมาเฟียน่าจะคุ้มกว่า ตอนนี้ผมยังไม่มีกางเกงที่จะมาเปลี่ยนนะครับผม ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ attack นะครับ เพราะว่ายังเป็นความเร็วนะครับ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีนะครับ แต่ว่าออฟด้านบนไม่เป็นโจมตีนะ ก็เลยยังไม่ได้เลือกเป็นโจมตีนะครับผม อันนี้เป็น HP นะครับ ก็ยังไม่ค่อยโอเคนะครับ ผมรอเป็นโจมตีกับโจมตีค่อยมาสลับนะครับ ถึงได้ damage ที่แรงกว่า แต่ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องเสียเพชรรีนะครับผมแนะนำก็เดี๋ยวรอ ให้ได้เป็นสีทองดีกว่านะครับ จะคุ้มกว่า แล้วก็เป็นออฟโจมตีด้านบนเนาะ จะได้ damage สูงสุดนะครับ หรือว่าตรงนี้เป็นอัตรา damage ก็ได้นะครับ ถ้าไม่เป็นโจมตีนะครับ ให้ damage ที่พอๆกันนะครับ สำหรับอัตราการโจมตีนะครับ อัตรา damage นะครับ ก็จะมี ความคล้ายคลึงกับโจมตีนะครับ ต่อให้บวกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้น้อยกว่านะครับ แต่ว่า damage ที่ออกมาตอนสุดท้ายเนี่ยจะได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น trick อย่างหนึ่งนะครับ ก็ จำแล้วนำไปใช้ได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ครับก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ วันนี้นะครับไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับ ตรงด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ จะมีปุ่มจอย
คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ